ตามติดชีวิตพอสครับ หลังจากไปกินปีใหม่แล้วก็มาแวะกินอินทนินนะฮะ ก็มาถ่าย เอาบรรยากาศนะฮะที่หน้าอินทนิน โอ้โห ดูยืนถ่ายดูน่ารักมาก ดูโต๊ะนะฮะ สวยงามมาก ถ่ายยังไม่เสร็จเลยนะ
อ่ะ ปานมา ขอมุมนี้ค่ะ ขอมุมนี้แหละ
ก็ใกล้ถึงโคราชแล้วนะครับ ห่างอยู่ประมาณห้าสิบกิโล มาจอด แวะเอาบรรยากาศทานอินทนินกัน นะครับ แม่ลุงก็เป็น เจ้าประจำของอินทนิน
กลับมาแม่กลับมา เสียงโอ้ยอะไรเนี่ย ยัดใส่กระเป๋าแม่โอ้โหอะไร
ก็กว่าจะได้ถ่ายก็นาทีหนึ่งพอดีแล้วฮะ เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย โอ้โหโอ้โห แก้วนี้นี่ของพี่ใช่ไหม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ มาถ่ายรูปเอาบรรยากาศ เพราะว่าแม่ลุงขับมาตลอดเลย โอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไร สวัสดีครับ
ไม่รู้ จับภาพ จับภาพ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า